ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ จัดไปจัดไปเลือกฝั่งได้เลยนะ อยากอยู่ฝั่งอนาคตไกลหรือว่าฝั่งที่แบบไม่ค่อยมีอนาคต อนาคตไกลอยู่ฝั่ง วี แคส ถ้วยทองด้วยเหรอ นี่น่าจะเป็นแมตช์สำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามมันฝ่ายตรงข้ามมันอดีตสุดยอดสแลมดังตัวตึงหมดเลยสามคนนะครับฝ่ายตรงข้ามมันเป็นไอน์สไตน์ไพตอมแล้วก็ชักกี้ฮะ ฝั่งพี่อนาคตไกลแต่ฝั่งเขามาทีมผมรัวๆเลยดูชักกี้เป็นบูลลี่หลังไมค์พี่ด้วยเว้ยมันส่งแชทมาหลังไมค์พี่เว้ยบอกว่าฝั่งพี่อนาคตไกลแต่คนอื่นเขามาลงทีมผมรัวๆเลย บางคนนะเขาก็อยากแบบไปเล่นอะไรที่มันยากๆไงเออเขาก็ไม่อยากแบบอยู่อะไรกับพี่มันอยู่แล้วมันง่ายไงมันชนะง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปอยู่ฝั่งนายได้ยากหน่อย ไม่ยอมไม่ยอมบูลลี่คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขออนุญาตเอ่อปรึกษาทีมก่อน ทีมเรา เล่นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์พอ สิบเปอร์เซ็นต์พอนะ โคตรตึงโคตรตึงอะตึงแต่เข้าเกมแค่นั้นอะ สงสารอีกฝั่ง <laughs> เอาจัด แล้วก็รีบไปเลยฮะเรารีบเริ่มการแข่งขันทันทีนะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามจะได้ตอบโต้ไปเอ่อไม่ได้แต่อย่างใดนะครับแค่นั้นเองครับเขาจะตีพี่กันอ่ะ เออเขาจะเล่นพี่กันไหนพวกเนี้ยโหดจัด แบนเป็นซากุไปอย่าไม่เล่นแบนซากุไปรู้ชะตากรรมฝ่ายตรงข้ามเหรอฝ่ายตรงข้ามรู้อยู่แล้วถ้าข้างเราเอาจริงฝ่ายตรงข้ามสู้ไม่ได้ไงเดี๋ยวเราเล่นแบบนุ่มๆจะได้สูสี พวกนายว่าเราเราชนะปะ แชทแชทพวกนายว่าเราชนะปะ เอ่อข้างเราจะเป็นเมนเมนซีใช่ไหมให้เป็นคนนี้เป็นเมนซีใช่ไหม เราก็จะเป็นตัวละครที่ สามารถแบกเพื่อนได้ช่วย rebound ด้วยนะครับแล้วก็ทำแต้มได้ด้วยนะครับก็ เอ่อ คิดไม่ออกเดี๋ยวแป๊บ <coughs> คิดแป๊บหนึ่ง เอ่อขอดู comp ฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับเราจะเลือกเป็นตัวแบบเอ่อ counter pick เราจะเป็นคน last pick นะครับเรา เราจะ เราจะชนะมันยังไงวะ <coughs> เราจะชนะมันยังไงวะ กลางคืนพื้นเย็นนะครับแค่นั้นบอกให้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องโอ้โหแล้วมาเลยพี่ไม่ต้องคิดมากเลยฮะลูกพี่จุนมาโอ้โหไฟตรงเอา บี เอ็ม โบเอาพี่ลูกพี่จุนไปแล้วไม่เป็นไรเรามีเอ่อตัวตบอยู่แล้วนะ บี เอ็ม โบนั่นเองนะครับเอ่อลิงไปแล้วมีตบลูกดังใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวตบลูกดังมาตัวตบใต้แป้นอย่างเทสยะ อีเคกามิเขามีมูราสเมะเขามีดังสองคนอย่างนั้นเหรอ ดังสองคนเลยเหรอ ว่า มันเล่นได้เหรอดังสองคนก่อนแล้วเลย <laughs> สีใหญ่สองตัวไม่ถือว่าลุมมา เอาเอากอและมาเลยกอและจะเป็นตัวละคร rebound ได้ด้วยทำแต้มได้ด้วยว้ายเอาแว่นแตกมาฮานางาตะจะมาเบียดอะไรใต้แป้นนะบอกแค่เนี้ยเบียดอะไร ใต้แป้นเบียดอะไรดูรุ่นใหญ่ยังดูดูหน้ากอและกับจูนก่อนเขาอนุญาตหรือเปล่าใต้แป้นห้ามเข้ามาแค่นั้น เออมาเนี่ยทำไมมุราสเมะกับลิงแล้วไงเจอนี่จูนคู่ก่อนแล้วอ่ะ ใจถึงก็เข้ามาดังดูแล้วน่าจะใจไม่ถึงพวกเนี้ยป๊อตน่าจะไปยิงข้างนอกแกงหนึ่งด้วย <laughs> ไอ้สไตล์แกงหนึ่งด้วยเลย แต่พวกนายว่าป๊อตปะป๊อตไม่กล้ายิงไม่กล้าดังหรอกพวกเนี้ยใจไม่ถึงคนที่แบบดังคือคนใจถึงอันเนี้ยไม่กล้าหรอกน่าจะไปแบบถอยยิง อะไรนะมุราสเมะขอบอลยิงนอกอะไรอย่างเงี้ยเออ โดนพี่ บี เอ็ม โบตบให้เสียชีวิตไปเลย จัมบอลโอ้โหแล้วพี่ได้ได้จัมบอล มาเด็กล้าหรือเปล่าดูดิหวายป๊อตดูดิไปยิงจะไปยิงอูแอลลี่อูดังหลอกส่งอะไร เอาล่วงเลยพื้นมันเย็นพื้นมันเย็น <laughs> มาเลยกล้าหรือเปล่าไม่กล้าอยู่แล้วว่าเออใจไม่ถึงอะไร อะไรอะฮะ rebound โอ้โหคูซันตึงจัดกว่า rebound ได้ด้วยผมเดินมาเลยฮะเขาชี้ข้างบน
嘘。
อะไรอะไร ไปดิโล่งๆเน้นๆส่งไปให้จูน rebound แล้วรีเองโดดปั๊บหลอกส่งเซนโดยิงคนเดียวไม่เอี่ยวใครไม่โดนด้วยฮะสบายสบายลูกสแต็ก
これが階段のリバウンドだ。
นับไว้ตั้งแต่เมื่อวานนับผิด อ่อนแออ่อนแออ่อนแออะไรอะไร อะไร ต่อให้ ได้บอลมาฟรีคือได้อยู่แล้วข้างเราแบบเล่นแฟร์ๆอยู่แล้ว <laughs> กล้าดังก็เข้ามาเออแล้วนอนเลยว่ะโอ้โหโล่งเลยฮะโล่งสองทีโล่งทีแรกฮะนอนด้วยโล่งอีกทีหนึ่งให้รู้ไปเลยว่าข้างเราของจริง กล้าหรือเปล่าไม่กล้าดังแล้วเสียขวัญดูดิยิงก็บอกแล้ว
どうだ、
บอกแล้วว่าป๊อต
また決めたぜ。
ป้ายแก่งหนึ่งก็ป๊อตได้เหรอไอน์สไตน์น่าจริงเข้ามาใต้แป้นเลย ปั่นปั่นก่อน เออโอ้โหแล้ว take dunk ลูกนี้ตกใจไปเลยแล้วกันนิ่งหมดเลยใต้แป้นไม่มีใครทำอะไรได้เลยนะครับเพราะว่าพี่เปิดฮาคิ อะไรอะไรดูดูพี่ไม่กล้าแล้วดูดิยิงอย่างเดียวแล้วเสียขวัญเลย โดนไปลูกเดียวเสียขวัญเลยเอาไปยิงนอก ใต้แป้นรู้สึกมันแคบๆตัวเบลเลอร์เลยยืนกันสามคน
よしよし、いいぞ。
โอ้แล้วเฟดโคตรเท่โคตรอันตราย
面白い。
หัวใจต้องมาละ หัวใจต้องมาละแผนร้ายกาจธรรมดาเราต้องใช้คำพูดให้มีประโยชน์อะไรอะไรมุลามุลาอะไร เอ้า มันมันดังได้ไงวะเราดูลิงอยู่ดูไม่ทัน ไปคุซันโอ้แล้วล้มหนึ่งแล้ว layup ไปโดนตบแต่ไม่เป็นไรครับเพราะเรามี
嘘。
passive กับบอลแล้วโดดโอ้โดดโดดโดด <laughs> จิตใจมันเข้มแข็งจังวะแล้วนอนเลยฮะ rebound ผลักมันไม่ไปว่ะ อุ้ยมันดังมันดัง
また決めたぜ。
มันดังอะ บีเอ็มโบตบตบหนึ่งให้หน่อยฉันซ้อนจุดสองบล็อกจุดหนึ่งเลยเพื่อนบีเอ็มโบตบไปเลยตบหนึ่งอยู่เลยซ้อนสองให้ ดูสองคนไม่ทันดูทั้งมูราซาเบะทั้งลิงเลย สู้เขาบีเอ็มโบแต่เมื่อกี้ถ้าพี่ได้จูนบอกเลยตบไกลแปดเมตรแค่นั้นน่ะ กล้าเล่นหรือเปล่า เออเร็วไปบีเอ็มโบไอตัวนี้มันตบง่ายมันตบช้าๆเลย
楽勝だ。
รอมันขึ้นมาแล้วค่อยตบก็ได้ดูมันดังดังเมื่อไหร่ค่อยตบ เดี๋ยวโดนพี่แน่อย่าพลาดโอ้โหแล้วนอนเลยฮะของจริงคนจริงต้องนอนยิง ตึกแย่งชิงจ่าฝูงลิงใช่ฮะใครชนะได้เป็นจ่าฝูงลิง มูลากาอ้าว
もうはいらんぞ。
พลาดแล้วมันติดดังกันดิ ฝันร้ายของแก่งหนึ่งไม่กล้าเข้าใต้แป้นเลยทั้งเกมดังไปดังลงไปลูกเดียวที่เหลือโดน <laughs> ไม่มีใครโดนแล้วไหม โอ้โหแล้วมาสับสองหัวใจต้องมาแล้วต้องมานี้
面白い。
ดูอ่านเกมด้วยนะครับเซนโดยืนมองทั้งสนามเสร็จแล้วก็เจาะบ่อแค่นั้นนะ ขุดลึกถึงใจ เกลียดไอ้ลิงผมยืนข้างนอกแล้วเดินเข้ามาใต้แป้นเอาแล้วฮะ
俺たちの相手はただ一つ。
โอ้โหติดชนล้มอีก เกลียดลิงผมยืนข้างนอกอะถ้าให้เรายืนใต้แป้นอะโดนเลยเนี่ยจุนแรกกันปะมันมีปุ่มแรกปะวะอ๋อมีนี่หว่า เฮ้ย ล้มไปหนึ่งฮะแล้วยังไงฮะลิงโอ้โหแล้วโดดไกลแปดเมตรด้วยโอ้โหลงไม่ลง <laughs> ฮัลโหลบัฟมันรุนแรงอะไรขนาดนั้นวะ เอ้าพลาดแล้ว เดี๋ยวจับเกมลุกของนายได้ละ
はっ、来い。
แกงหนึ่งฮะ ชนล้มเลยน่าสงสาร แลกกับใครดีวะ เอ่อ พี่ต้องแลกกับใครวะ มูราสเมะพี่อยากไปยืนใต้แป้นอ่ะอ๋อแลกปิดอันนี้โอเคจุนไปไปปิดปิดนอกให้หน่อยดิ
よしよし、いいぞ。
เราไปยืนใต้แป้นให้ไอ้พวกนี้ไม่ขนามือหรอกใต้แป้นอ่ะมูราสเมะลิงอ่ะเข้าใต้แป้นไม่ได้เลยถ้าเราได้ยืนใต้แป้นแลกกับเราปะล่ะเขาแลกยังวะยัง ดูพี่ยืนดูพี่ยืนกล้าหรือเปล่าไม่กล้าดูทรงแล้วถอยยิง
王者階段をなめんな、この野郎。
อันติอันติ นี่ไงล่วงเลยอันติเหรอแล้วหายตัวไปเก็บบอลด้วยนะตึงจัดแล้วหายตัวเข้ามาแล้วหายตัวซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอ้โหตอนนี้ยังหาตัวละครตัวเองไม่เจอเลยฮะหายตัวรัวๆเลย ของจริงข้างเราของจริง ลูกพี่จุนแลกกับเราเลยดิ จุนไม่แลกเหรอเออโอ้อะไรอะไรฮะล่วงฮะล่วงฮะ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะฮะ ล่วงอยู่ดีฮะแล้วผมเก็บบอลใต้แป้นใจถึงเว้ยพวกนี้ใจถึงใจถึงก็แพ้ไป <laughs> แล้วพี่กลางวงเลยโอเคลิง rebound ได้ก็แล้ว ใจถึงก็แพ้ไปแค่นั้นนะ เอาดิกล้าเปล่ากล้าเปล่า ใครอันติวะ
容赦するなよ。
ไอ้บ้าไอ้ตกใจเลยไฟดับ ยืนยืนอยู่ไฟตกเฉยเลยเมื่อกี้ งงเลยผมไม่งงเลยไฟดับสามแต้มไปเลยละกันแล้วพี่กลางวงโอ้โหโคตรเฟี้ยวหัวใจมาแล้วอันติอัดหน้า
俺が最強だ。
เอาจัด เอาจัด ไฟตกแบบจังหวะไม่มีใครทำแต้มด้วยประเด็น เขาเขากดดังไปตั้งนานแล้วอะไรพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วไกลขนาดนั้นน่ะมันไม่ใส่แว่นจะยิงลงได้ยังไงอ่ะ
俺が階段のリバウンダーだ。
ไอ้นาฮานางาตะเนี่ยมันต้องใส่แว่นจะยิงแม่นชักกี้ยิงลงก็ไม่ลงมันไม่มีแว่นเปล่า
面白い。
ถ้าเป็นร่างแรกอะลงร่างสองมันไม่ใส่แว่นจะไปยิงลงได้ไงมันไกล
俺たちの相手はただ一つ、楽勝だ。
โอ๊ยกระเด็นเลยวะ ดูดูข้างพี่อะตึงจัดแค่นั้นอะ บี เอ็ม โบบอกเดี๋ยวผมเอาให้โอ้โหแล้วยิงสบายลูกแตะแล้วค้ำขนาดนี้สบายปะวะยิงโดดไม่โดดหรอบ้าทำไมไม่โดดกันวะ โอ้โหแล้วโคตรแม่นเลย โคตรแม่นเลย เสร็จเราเรียบร้อยสบายสบายฮะ เขาบอกแล้วอย่าให้รังแกกัน อะไรอะไรชนไปดิเฮ้ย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  ว้ายยิงยิงยิง ยิงฮะยิงว้ายยิงอีกแล้วดูดิโอ้โหนี่ขนาดยิงสองลูกยังแพ้เลย เขตรู้จักอันนี้ป่ะเขตห้ามบินใต้แป้นนี้ห้ามเข้ามาเลยนะครับเพราะว่า ลูกพี่จูนกับลูกพี่กอแลเขาอยู่มันเป็นเขตห้ามบินมาบินเล่นใต้แป้นก็แตกเลย <laughs> เสร็จเราฮะในที่สุดฝ่ายตรงข้ามก็หลงกลเข้ามาดัง เราก็สบายเลย รู้มือฮะ <laughs> ถ้าถ้าข้างนู้นไม่เข้ามาดังเลยแพ้เราอะแพ้แบบยับเลยแต่ว่าเขาเข้ามาดังรัวๆฮะก็แค่นั้นนะดูใต้แป้นด้วยฮะไอ้อ้วนสองคนอยู่ สบายสบาย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel